เห็นไหมครับนี่ สารโยระยาง ตุลมก็มีส่วนร่วม นะครับหินต้นครับมาแล้วครับหินต้นครับ โอ้โหเจ้าบโยนเนี่ยมันจะคักวะโยนต่ำมาเลยไหม
แม่เขาเด้อ
ครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับตุลมพะเลาะครับพี่น้องครับนะ มื้อนี้นะครับ เอากะสิพาพี่พะเลาะนะครับไปถิ่มเพียดครับไปถิ่มเพียดหรือว่า ไปว่างเพียดหรือว่าไป ว่างเบ็ดราวครับพี่น้องครับนะว่ามีเทคนิคมีกรรมวิธีจะไดแน่นะครับ ในเบื้องต้นนะครับก็คือในแม่น้ำโขงก็สิบ่คือในห้วยในหนองอยู่ทั้งโคกครับพี่น้องครับนะเฮาสิ ใช้ทุ่นนะครับใช้ทุ่นเป็นตัวถ่วงเบ็ดนะครับหัวท้ายครับพี่น้องครับแล้วก็ มีตัวหมายจังใดแน่นะครับ เอาไปเบิ่งครับนี่นะครับตัวนี้นะครับทุ่นเฮาทิมนะครับพี่น้องครับทิมแล้วนะครับเฮากะผูกเชือกโยงเพิ่นห้องว่าสายสะดึงครับมัดด้วย โปหรือว่าทุ่นหรือว่าไอ้อีหยังล่ะ นะ เพิ่นห้องอย่างบ้านเจ้านี่ตอนนั้น โป นะโปเป็นตัวหมายครับตัวจับเวลาเฮาพยายามแล้วก็สิ แล้วเฮาก็สิลากเบ็ดไปอีกฝั่งแล้วก็ ถิ่มทุ่นอีกตัวหนึงครับเพิ่นห้องทุ่นนี่ภาษาทางเฮาว่าหินซ้ำครับพี่น้อง หินซ้ำซ้ำกว่าซ้ำถ่ายจับมาเวลาเฮามายามก็มาจับตัวนี้ นะครับการว่างเบ็ดกับสิว่างโค้งถ้าว่างตึงหลายนะครับมันจะขาดครับ ไปถิ่มเพียดนำกันครับพี่น้องครับไปถิ่ม ถิ่มเพียด เห็นไหมครับนี่ สารโยระยาง ตุลมก็มีส่วนร่วม <laughs> ตุลมก็มีส่วนร่วมโดยการจับเพียด <laughs> นี่ครับมันบอกจับเพียดจับเพียด ผู้ถิ่มต้นเฮา เราถิ่มต้น มาจักแล้วมาจักแล้ว อุ้ยไปไปไป
ขึ้นสูงโพดปล่อยลงไป
นี่ครับหินต้นครับมาแล้วครับหินต้นครับ โอ้โหเจ้าบโยนเนี่ยมันจะคักวะโยนต่ำกันเลยไหม นะครับ นี่เป็นใส่เพียดครับพี่น้องใส่เบ็ดเล่าครับพี่น้องครับ ลองทิมเพียด ทิมเพียดทิมเพียดทิมเพียด แล้วก็ เพียดกับเพียดเก่าครับพี่น้องเบ็ดเท่ากับมีแล้ว เบ็ดเท่ากับมี มาทีนี้ก็ตามไปด้วย มัด โอ้ เอาก้อนแรกใส่ก่อนครับก้อนแรกครับนี่ครับพี่น้องอันนี้แมน อันนี้แมน หินต้นครับอันนี้หินต้นครับมัดตีนเพียดเลยให้มันยาวอยู่บ่ประมาณคืบหนึ่งบ่ ใส่ตีนเพียดเลยโอ้ใส่ประมาณอัน10 5 เส้นครับ5 เส้นครับแล้วก็มัดเบ็ดเท่ามีแล้วครับเบ็ดเท่ามีแล้วครับ เบ็ดเท่าเกี่ยวไว้แล้วครับ มีแต่ตามมีแต่ตามนะครับเบ็ดครับ ปลาเพียดห้างกันยังมีปลา2-3 ตัวครับ อันนี้เป็นผลงาน เก่าครับพี่น้องครับ นะผลงานเก่า ไปแล้วครับพี่น้องครับไปแล้วครับไปแล้วครับอันนี้เป็นเรือวิถีชีวิตในการทิมเพียด ทิมราวครับวางเบ็ดราวแล้วแต่สีห้องครับ
ของ
เพียดหนึ่งนี่กะยาวประมาณ 30 เมตรนะเบ็ดกับประมาณ20 หลังครับ วางเม็ดครึ่ง2 เม็ดครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับจะจวด